I stay up all night, tell myself I'm alright. Baby, you're just harder to see than most.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring.
คืนที่ดาวทอแสงประกายงดงาม มองดูดวงดาวที่สดใส มีเพลงบรรเลงในหัวใจ เรามารวมฉลองมาร้องเพลง
สวยงาม ส่ายไปส่ายมา ส่ายวันนี้หนาวนะจ๊ะหนาวมาก Merry Christmas นะคะ ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วจ้า ตอนนี้ก็สวัสดีนะจ๊ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ ขอให้พ้นโควิดเร็วๆนะจ๊ะ โควิดจงหายไปเร็วๆเด้อจ้า ขอให้ความสุขกลับคืน อยากได้อะไรจ้า เดี๋ยวจะไปแจกนะคะ อยากได้อะไรกันมั่งเอ่ย เดี๋ยวเซนตาคลอสผู้หญิงจะไปแจกนะจ๊ะ Merry Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ 25 ธันวาคม 2563 จ้า Merry Christmas นะจ๊ะทุกคน ขอให้มีโบแดงจ้า โบแดงปาดเขามีแต่โบแดง โบสีชมพู บัดนี้มาใส่โบแดงมันคือแสลงใจข่อยแท้น้อพี่น้องบ่แม่นชื่อเพลงเด้อจ้า โบแดงแสลงใจ
3 2 1 go
เฮ้ยเลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกยามใดก็ได้บ่ได้มีบ้านจักเที่ยหรอก สองรอบสามรอบพี่น้องเอ้ยโควิดหามันนี่ มันมาดูคัก ได้สิเบิดน้อ จังแม่นมันมาดูคักพี่น้องเอ้ยโควิดหาโรคหาต่ำตับต่ำปอดมันนี่ โควิดก็ย้าน บ้านก็อยากสิกลับ <sighs> จังได๋สิได้เมียบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย
ใคร หักหลังก็คงไม่เท่าไร เจ็บอย่างไรก็คงจะไม่แคร์แต่พอเป็นเธอ ยัดเยียดคำว่าพ่ายแพ้
เป็นยังไง ไม่ได้เหรอคะ มันไม่ได้เหรอคะ ได้ไหมคะ แต่ว่าคนเล่นตัวเองนะคะ พ้อกันอีกแล้วนะจ้า กับอาภัสราสาวเสียงหวาน เสียงเจื้อยแจ้ว สวยตามวัยเด้อพี่น้อง อย่าคิดหยังหลายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกับอาภัสราคนสาวเสียงหวาน แจ้วแจ้วมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ เข้าบรรยากาศคักค่ะพี่น้อง หนาวอีหลีพี่น้อง ทางใดหนาวนะจ้า ถึงบ่มีลมก็หนาวหนาวพี่น้อง หนาวอีหลีอีหลอนี่แหละ หนาวคัก เบิ่งตี้ละใส่เสื้อแขนยาว พันคออีก ปาด หนาวคัก ทางใดหนาวนะจ้า คงสิหนาวกันทั่วทั่วทุกจังหวัดนะคะเนาะ ที่จังหวัดน่านก็หนาวมากเลยค่ะ เย็น อากาศมันเย็นนะคะ หนาวมา 2-3 วันแล้ว เริ่มหนาวลงหนาวลงนะคะ สู้ๆ นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ห่มผ้ายามกลางคืนก็นอนห่มผ้าหลายๆ เด้อ ถ้ามันฮ้อนก็ถีบออกพี่น้อง <laughs> หนาวคักหนาวแน่ เฮ้ย อากาศหนาว คือสิบ่อยากอาบน้ำละเช้านี้ สวัสดีจ้า บรรยากาศเข้าบรรยากาศเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพุธแล้วเด้อจ้า วันพุธที่ 23 ธันวาแล้วจ้า ใกล้สิสิ้นปีแล้วเด้อจ้า บรรยากาศที่จังหวัดน่านหนาวคักหนาวแน่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หนาวหนาวคักเด้อค่ะ จั่งแม่นหนาวคัก ทางใดหนาวนะจ้า หนาวบ่
จะไม่ให้หลงให้ได้ไง ช่างน่ารักจะตายไป เธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ คือฉันเพ้อเพ้อไปแล้วเธอคือ
สวัสดีจ้า ของขวัญที่มีค่าที่สุดนะจ้า คือตัวเราเองไงเด้อ สวัสดีนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขในวันปีใหม่ 2564 นะจ๊ะ ที่ใกล้จะมาถึงแล้ว 2563 สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปเด้อ เริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ ขอให้มีแต่ความสุข สมหวัง รวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรง นะจ๊ะ นะจ๊ะ เยอะจัง เมื่อไหร่จะเสร็จจ้า มีความสุขมากๆ นะคะ ทุกๆ ท่าน ตัวเราด้วย ครอบครัวมีความสุขทุกคนนะคะ บายบาย เป็นซานตาคลอสผู้หญิงที่สวยนะจ๊ะ ซานตาคลอสใส่แว่นตาด้วยนะ สวัสดีสุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วกะเบิ่งแยงเจ้าของให้ดีๆ เด้อจ้า อย่าให้ได้เจ็บได้ป่วย สุขภาพดีบ่มีขายเด้อจ้า ต้องรู้จักฮักเจ้าของ ดูแลเจ้าของให้ดีๆ ฮ้อนกะห่มผ้า หนาวกะห่มผ้า ห่มมันโลด ร่างกายอบอุ่นนะจ้า สิได้บ่เจ็บบ่ป่วย <sighs> หมวกกะใส่ ผ้ากะคลุม โอ้ย จั่งแม่นคักแม่นแน่ <laughs> ห่มคักห่มแน่ บ่จักฮ้อนจักหนาว หนาวกะห่ม ฮ้อนกะห่ม พี่น้องเอ้ย คือผีบ้าบ่ หนาวแล้วเด้อ
จีบก่อนคิดไหมฮะ เธอจะรู้ตัวก่อนไหมฮะ ถ้าฉันชอบเธอก่อนคงไม่เป็น
วิววิว Merry Christmas นะคะ มีความสุขหลายๆ เด้อค่ะ Merry Christmas 2563 เด้อจ้าพี่น้อง Merry Christmas นะจ๊ะ Merry Christmas คริสต์มาสปีนี้ 2563 นะจ๊ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ ใกล้จะส่งท้าย ใกล้วันจะคริสต์มาสแล้วนะจ๊ะ ไปทางไหนก็เห็นแต่มีร้านขายของวันคริสต์มาส มีความสุขในวันคริสต์มาสนะจ๊ะ ทุกๆ ท่านเด้อพี่น้อง แว่นตายี่ห้ออะไรกันหยังได้แน่จ๊ะนี่ แว่นตานี่ได้แต่ความน่าฮักนะจ๊ะ น่าฮักเสมอนะจ๊ะ เช้านี้ที่จังหวัดน่านนะจ๊ะ วันที่ 17 แล้วหลังหวยออกเด้อพี่น้อง ที่จังหวัดน่านก็มีหิมะนะคะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas นะคะ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ ทุกๆคนนะคะ Merry Christmas มีความสุขเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ คิดทำอะไรก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้อง ของขวัญนี่น่าฮักขนาดเลยเจ้า ภาษาเหนือนะเจ้า น่ารักบ่จ้า ของขวัญจะมีใครอยากได้มั่งเอ่ย เป็นเลยเจ้า ของขวัญ Merry Christmas